สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับกล่องใส่อุปกรณ์ตกปลานะครับ ของยี่ห้อมีเบานะครับ วันนี้มาในซีรีส์นะครับ สามศูนย์แปด นะครับ MB สามศูนย์แปด ตัวนี้น่าใช้มาก มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะครับ เริ่มต้นด้วยสีฟ้าขาวนะครับ ตัวนี้ให้อารมณ์แบบคลาสสิกนะครับเรโทรสีดำเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็เท่นะครับจี๊ดจ๊าดดี แล้วก็สีแบบนี้เลยสีดำนะครับ all black ตัวนี้จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับเท่ๆสีดำตัวนี้นะครับน่าใช้มากพกพาง่ายนะครับใบกระทัดรัดนะครับไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไป เอาไว้ท้ายรถได้สบายๆนะครับ เป็นกล่องแบบ สอง ชั้นแบบนี้เลย ล็อกง่ายนะครับ วิธีเปิดก็เปิดอย่างนี้เลย มีตัวล็อกนะครับ นี่ อันนี้คือชั้นบนนะครับนะไทยแกะให้ดู ชั้นบนจะเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ สามารถปรับนะครับช่องได้ adjust ได้นะครับ ตามที่เราชอบได้ ใส่พวกทุ่นตกปลานะครับ ตัวเบ็ดตะขอนะครับ เหยื่อปลอมได้หมดเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของชั้นหนึ่งนะ และชั้นสองนะครับเขาจะเปิดอย่างนี้เหมือนกันปึ๊บ ชั้น สอง จะกว้างมากนะครับ นี่ใส่รอกตกปลาได้เลยนะ ใส่รอกเบสได้เลยนะ อย่างนี้นะครับ สามารถเปิด adjust ได้ตามที่เราชอบนะครับ มีช่องนะครับ ใส่เหยื่อปลอมได้แขวนไปเลยนะครับ ใส่พวกลาพาร่าได้เหยื่อปลั๊กได้นะครับ ตามที่เราชอบเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะ น่าใช้มาก แล้วหูเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทาน เดี๋ยวล็อกให้ดูก่อนนี่ล็อกปุ๊บ ตัวหูเขานะครับค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานใช้งานได้ดีนะครับ ไปกับเราได้ทุกหมายด้านท้ายนะครับ มียางกันลื่นให้ด้วยแบบนี้ สี่ จุด วางไว้ได้เลยนะครับ เวลาโดนน้ำไม่ลื่นแน่นอนนะน่าใช้มากใบขนาดนี้นะครับ แค่ แปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ในตะกร้าเดี๋ยวจัดกันได้เลย กับตัวนี้นะครับ MB สามศูนย์แปด นะครับในไทยมาลดราคาจาก แปดร้อยห้าสิบ นะครับ เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ เฉพาะเดือนนี้เลยเดือนมกราคมนะครับ จัดกันได้ในตะกร้านะครับ ฝากด้วยกับ MB สามศูนย์แปด ตัวนี้ครับผม ขอบคุณครับ